อีได้รอดแล้วมันเป็นครัว
อีได้โชคร้ายบ่
อีได้ดีโซ่ไหล ผมยุ่งแต่มึงจะเมียมึงเฮ็ดจังไดโอ
เออ้
ยบักฮาเลยยังมักไม่ยิ่งเลย แล้วเราเชื่อชู้เลยว่า แต่ว่ากูเนี่ยโอ้ อีได้น้อรอมันสิดวงไล่นี่ มันมาอยู่ในกูเนี่ยมึงต้องทำใจแรงเถอะว่ากูเป็นคนกระร่อนอยู่เนี่ย ว่าหวานหมดแล้วก็หวานก็บ่มีเลยเบิด จักกูสิจิกใจมึงแต่ว่าผู้สาวกูเรียนหลายแต่ว่าอยู่ในอยู่นำกูได้ยังอยู่
เอาขอเขามีกันยอมรับอยู่บาดที
คือว่า
แม่นบ่ล่ะ
ต้องถือใจเขาเนี่ย
เออ
อยู่ในต้องอยู่ในโอวาทหมดเลย
บ่แม่นว่าเฮาสิไอ้มักว่ามักไปนั่นเด้เนาะ
เขาก็เรียนว่าบ่ทันมีไผอยู่ในใจดิ
เออ
ว่าแต่ว่าเจ้ามันชนะใจกู
เออ
กูเอาได้ จะมาให้มาด่ากูเด้ เอาไปเอามาจะได้จะกินเหล้าไปเอามาจะได้จะสั่งกันเลยว่า เอ่อห้ามกูสุยางเดียวอะไรเมียเราว่า โอ้ยตะกี้มึงคือบ่ว่าเนี่ยบ่สูบยากินเหล้ากูสูบพ้นใส่ดักมึงคือบ่ว่าว่าแต่ดอก กูว่าเรียนกันอยู่นั่นจะแดกเราบ่มึงคือบ่ว่ากูกินเหล้าแล้วก็บ่เอากู มาเอาแล้วก็ตีหัวแต่ดอกกูว่าไอ้มึงอย่าตีกูเด้มึงบักกันเด้มึงจะเอาแล้วบ่งั้นกูถีบมึงกูเอาอยู่ไหมแล้วอ่ะ บ่เลยเด้เพื่อนยี่นี่
เด้
ตะกี้แล้วมึงอย่าว่ากูบ่
พวกเอาไปเมียนให้เพิ่นแน่นี่
กูก็กินเหล้าสูบยามาจากไหนนี่แหละไม่กูเศร้าจังเลย
ไปเมียน
กูเป็นคนมักเมาว่าซั่นดอก มึงสิว่าตีจังไงเฮ้ยกูว่างี้ล่ะ
เออ
บัดนี้ว่าสิแตกเองก็ต้องมึงอย่าเว้าเรื่องสิแตกแดกครับ บอกให้กูฟังตะกี้นะมึงอยู่ในกูถีบนี่เลยว่าซั่นดอกกูจะยี่ไม่เลยเดี๋ยวนี้โอ้กูเบียร์เลยไปยิ่งจังไดจังบ่ได้กัน้แล้วจัง
โอ โอ้ยมันเป็นตะเบียวบ่แม่นยิ่งเพื่อน
คือมึงวัดเสียของบักกูไรว่าว่ากูเกี่ยวกูยาอยู่วัด วัดย้อนความรักบ่เฮ้ยวัดตาบอดบ่เลย โอ้ยมันกูเบียร์สู้ครับ บัดกูแดกไอ้เห็นว่าเข้าสู้จังจังว่ากูกินเหล้า
กูจะบ่เอาเลยเมียน่ะติ
จังได๋จังมึงก็บ่บอกกูแต่เนิ่นเลยกูจะเอายี่ไหมวะ เขาแบมือรับกูนี่โกรธเลยกูว่าซั่นดอกกูฮักมึงซื่อๆเด้อกูฮักนี่กูฮักคนนี่ว่าซั่นดอกแต่บ่แม่นมึงกูถีบตะโดนเลยว่าอีหลีเลยเขาบอกกับมันเลยเนี่ย
โอ้ยตัวกูบอกคักแต่เพื่อน
เฮ้ยกูบอกอีหลีเลย
เฮ้ยมึงสิไปเป็นแฟนบ่
มันบ่ฮักกูเนาะ มันสิมาตีกันบัดเท่าเลยไอ้บ้าว่าซั่นดอก กูมึงเลยเนี่ยกูมันไม่ดีละสิทธิ์กูคน
เออ
กูบอกมาเลย กูเรียกฮักเราได้เมียกูบ่ฮักทั้งงามเท่าไรกูอยู่ได้เพราะว่าฮัก ฮักกูว่า
เอาอยู่อยู่กันมีความสุขก็พอแล้ว
กูก็ว่าซั่นมึงอย่านอกใจกูเด้อว่าซั่นว่ามึงตายก็มองด้วยเขาบอกเลยเนี่ย กูก็บ่มี มึงหามาที่ไหนกูมักกูบ่เอากูบ่ชอบ กูฮักผู้เดียวเลยกูฮักเมียกูผู้เดียวว่าซั่นดอก
โอ้ยคือได้จังเจ้ามันก็ดีพะเว
เอาไอ้ว่าว่าซั่นได้วันไม่มีเรื่องมาแบกกูก็ไม่มีมาป่าไอ้ซะ ไอ้ไม่เมียแล้วล่ะไอ้ข่อยฮักเจ้าบ่
อ่าเอ้ยอายมีเมียแล้ว
กูบ่เอากูบ่เป็นบอกลอกเลยไอ้บ่เอาไอ้มีเมียแล้วไอ้กูซ่า
อืม เออ
กูบ่เป็นสวดเอาซั่นดอกเขาเป็นซั่นเนี่ย
มากมากไรเนาะ
เออแม่นอีเลยเพื่อนเออ
เขามัน เขามันใจเดียวฮักเดียวเลยเนี่ย
อืม
เขาบ่เคยมีสวงว่าเถอะกูบอกซื่อๆกูเคยนอกใจเลยเนี่ย
บัดห้า บัดห้าเมียไปเอาพันตายอยู่บัดนี้
เขาบ่เคยฮักผู้อื่นไรก็เมียเขาเด้บ่รู้หรอกกูฮักคน แต่ว่าเมียจะเฮ็ดให้กูเสียใจเลยมึงตายเขาบอกเลย
เอาถ้าเกิดเขานั่นเลยเพื่อนไม่ไหนนะคือเกิด
ตายยังนี่เนี่ย ฮะ
ถ้าเกิดเขาไอ้มันมันบ่มีแล้วเนาะมันปานนี้แล้ว
มันบ่มีอะไรจังซั่นมันย่านแต่กูบ่ซื้อมันก็ตื่น ให้กูตายกันมึงจะเก็บ ถ้ากูอยู่อยู่เนี่ยมึงจะขึ้นมามึงสิมีความสุข น้ำยอมมึงหอดบอกแล้วมึงอยู่ใส่อยู่เลย อีนี่เนี่ยกูบอกเลยเนี่ยมึงอย่าผิดตับกูเนี่ย
เออ
กูบอกเลยเนี่ย
มึงแย่กูยากดิ
แต่ว่ากูสิบ่เฮ็ด
เออ
กูนี่ เท่าไรเท่าเก่าอ่ะ
เออแม่นแม่นเพื่อนแม่นโอเคโอเค
บ่เคยนอกใจกูจังนี้